คนที่เข้ามาเป็นผู้นำในท้องถิ่นต้อง ผ่านกระบวนการใดก่อน
อ้าว
โกงกินปะ
ชื่อเสียงอะ
อืม
ตัวช้างไง
ถ้า EP นี้ออกไปอ่ะคนดูพิมพ์แล้วไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้ตั้มโง่ไอ้แม็กโง่ไอ้โยโง่
ก็
อื
อ๋
อ๋อ
ม เขาจะบอกว่า
อ
ช่องอะไรอ่ะ <laughs> เอาลงกันนะไม่รู้จริงๆ เอายัง
ดูถูกแฟนคลับ83คน
กูว่ามึงเปิดเลยให้งงๆกันเลยใครเนี่ย
Okay, let's go.
ครับสวัสดีครับ พบกับรายการ Toh Channel นะครับ ก็พอดีวันนี้ก็พอดีเพื่อนๆชวนมาก็เลย มาผมก็ตื่นกล้องเหมือนกันก็ไม่เคยแบบออกกล้องนะขออนุญาตนะ
เล่นโคตรแข็งเลย
นี่แหละเอางี้เลย
เล่นเข้ารายการโคตรแข็งเลย อันนี้ตัดยาก
วิชาอะไร
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
สบาย
สังคม พูดถึงสังคมแล้วเป็นไง
ตอนเป๊ะ <laughs> เอ้า กูตอบจาก mindset กูเดี๋ยวนี้อ่ะ
ฟอนเฟะเพราะ ก็คือกติกาวันนี้นะครับจะมีเดี๋ยวเราจะมีกระดาษคำตอบ
อ่ะเดี๋ยว เปิดเอาเหรอกูเปิดเมื่อกี้กูเปิดเมื่อกี้เอาใช่ไหม
ทำไม เอาไม่เอาเหรอ
เอา
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีกติกาเพิ่มเข้ามาจากคราวที่แล้วก็คือเดี๋ยวจะมีทีมงานอ่านคำถามให้แล้วก็เราจะเขียนคำตอบใส่กระดาษไว้ก่อน
เนี่ยแหละ โลกๆเนี้ยแหละ
ว้าว
แล้วก็คำ
โอ้ my god
แล้วก็ความนะฮะแล้วก็แต่ละคนจะต้อง
นะ หมายถึงคว่ำกระดาษลง
ทำไมส่งเร็ววะ ทำไมส่งเร็ววะ
โทษ
แล้วก็เราต้องอธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงเลือกข้อนั้น
อืม
ตามทฤษฎีที่เราเข้าใจพอสังเขป
โอเค
มันก็แค่การบ้านเด็กป .5 ป่ะวะ
ก็บอกดูกระจอก
อ๋อ
กูยังไม่พูดอะไรแล้วกันเพราะคราวที่แล้วกูก็พูดอย่างเงี้ย
ออกตัวไว้ก่อนเลยกูเรียนม.1 ม.2 ม.3 ม.4 กูข้ามม .5 ด้วยซ้ำไปเรียนม.6
เฮ้ย
เลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว ป .5
เอาป.5 เหรออ่ะเอาใหม่ กูเรียนม.1 ม .2 ม.3
5 4 5 4 3 2 action
ม .4 กูเรียนป.3 ไอ้กูเอาไปอีกที
5 4 3 2 action
กูเรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แล้วกูข้ามป.5 ไปเรียนป.6 เลยนะ
ข้ามทำไม
งั้นง่ายไง
อ่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
วิชา
ข้อแรก ข้อใดหมายถึงความเชื่อที่ว่าเชื่อผลแห่งกรรม
เชื่อผลแห่งกรรม
หนึ่ง การทำดีทำชั่ว สอง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สาม การกระทำทุกสิ่งย่อมส่งผลต่อผู้กระทำ สี่การตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง
สัตว์
ทวนเลย
ความตลกกูหายไปไหนหมด <laughs> ทำไมเป็นอาการนี้วะเนี่ย
ป.5 เอง
เปิดพร้อมกันเลยก่ะ
อ่ะ
นับ
นับนะ
ใช่
หนึ่ง
สาม
ความเชื่อเรื่องผลแห่งกรรมใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะงั้นก็ต้องเป็นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ใช่
ผลแห่งกรรม มันคือผลไง มันบอกผลตั้งแต่ช้อยแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละคือผล
มันมีทฤษฎีหนึ่งที่กูเคยดูของพิมพ์ถาวเคยพูดไว้ว่าถ้าข้อไหนคือ คำตอบมันยาวที่สุดข้อนั้นมักจะถูก
อ๋อ
อ้าวที่ความเชื่อกูคืออันไหนสั้นสุดอันนั้นถูก
ไม่ไม่ไม่พิมพ์ถาใคร
เฉลยคือข้อที่สอง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ตรวจใหม่
อันนี้เป็นข้ออธิบายนะ
อืม
อืม
เชื่อผลแห่งกรรมคือเชื่อว่าการกระทำต่างๆย่อมได้ผลต่อผู้ปฏิบัติก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เอ้า
ข้อใดหมายถึงหลักเบญจศีลทั้งหมด
เบญจศีล
เบญจศีลคืออะไรเพื่อน
อ่า
โชว์ไปโชว์เด็กป.5 เข้าไป
<laughs> ดึงดึงหน้า
เบญจศิลป์เหรอวะ
มึงนี่ออกกล้องเล่นเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> อี
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่มีตังค์มันไม่มีค่าตัวไม่มีสปอนเซอร์อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอไม่มีค่าตั๋ว ไม่มีค่าตั๋วนะ
ไม่มีไม่มี
หนึ่ง ห้ามพูดปลดมีเมตตา
ปลด
ห้ามพูดปลดมีเมตตา ข้อสองห้ามฆ่าสัตว์ ประกอบอาชีพสุจริต สาม ห้ามลักทรัพย์ห้ามดื่มของมึนเมาสี่สำรวมในกามพูดความจริง
เบนมันเบนจะมันแปลว่าสี่ปะ
เบญจพ่อไปว่าสิ
แปลว่าอะไรวะสามหรือสี่วะ
กูจะบอกมึงนะพี่บอกให้มึงตอบถูกอะ
มันพูดมาคำตอบมันเป็นศีลห้าข้อเว้ย
อ่ะ ใบให้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ใบให้ คือหลักโอวาท
อ่ะเบนจ่ายยังไม่เคลียร์เลยโอวาทอะไรนะ
เล่นมาเนี่ยเพิ่งข้อที่สองกูเริ่มรู้สึกแล้ว ตอนป.5 กูได้ไปเรียนปะวะ
หรือว่าข้ามเหมือนกู
กูได้เรียนป.5 ปะวะ
โอ้ยเพื่อนลอก
โอ้โห โถ
โอ้ยเพื่อนลอก
โถ
โอ้เพื่อน
อ่ะมาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไป
โอ้
สี่หมดเลยว่ะ
โอ้เพื่อนลอก
ความรู้สึกกูคำว่าโอวาทมันคือการแบบ บอกอะไรสักอย่างพูดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าข้อสี่เข้าแก๊ป
พูดความจริง
มึงรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าผิด
ไม่แต่ศีลมันสำรวมในการพูดความจริงนะพูดความจริงก็ห้าม
ข้อสามครับ
เอาเหลือที่กูเหลือเยอะกูแก้ดีอีกสามสี่รอบเลย
เฉลยเถอะ
เอออ่ะใช่ไหม
ข้อสามใช่ไหม
ใช่
ข้อสาม
ห้ามลักทรัพย์ห้ามดื่มของ ข้อใดหมายถึงหลักเบญจธรรมทั้งหมด
ไม่ละ มันรูปคมเราอ่ะเพื่อน
ในหนังสือมันมีกี่เบนเนี่ย มันมีเบนชลาทิศไหม แทรกแทรกไปเลยแทรกแทรกไปเลยเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้ง
ข้อหนึ่งนะ ห้ามพูดปดมีเมตตา
โอ้โหเหี้ย อ๋อกูรู้แล้ว
เอ้ย
อะไรอะไร
จริงๆใช้เซนส์เลย
ต้องอ่านช้อยอีกไหม
อ่าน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 
อ่านอ่าน
ข้อหนึ่งห้ามพูดปดมีเมตตาข้อสองห้ามฆ่าสัตว์ประกอบอาชีพสุจริตข้อสามห้ามลักทรัพย์ห้ามดื่มของมึนเมาข้อสี่สำรวมในการพูดความจริง
อ๋อช้อยเดียวกัน คำถามคืออะไรนะ
ข้อใดหมายถึงหลักเบญจธรรมทั้งหมด
ดูความ genius นะไอ้เหี้ย มันคือความเฉลียวแล้วนี่ไม่ใช่ฉลาด
เชี่ยตอบว่าอะไรวะ
ตอบยัง
ยัง
เอายังเหรอ
ไม่ได้ตอบ
กูบอกนะ ข้อห้าข้อห้า
ข้อห้าห้องมีกี่ข้อ
แล้วโทษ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 
จะเขียนได้นะ
ถึงว่าเพื่อนไม่ค่อยคบ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยเหมือนจะผิดว่ะ โอ้โหมันใบ้แล้วไอ้เหี้ยเหมือนจะผิดว่ะ
เออ
โอวาทมีสามอย่างตอนแรกโอวาทที่หนึ่งคือเบญจศีลโอวาทที่สองคือเบญจธรรมโอวาทที่สามคือการทำจิตใจ
เบญจสงฆ์มา
<laughs> การทำจิตใจให้บริสุทธิ์
เขาก็พยายามจะใบ้มึงก็
ไม่กู
แทรกกูเสียสมาธิ
ตอบไปแล้วไง
กู อันนี้ฝากถึงผู้ปกครองเลยนะครับว่าเวลาไปหาลูกๆที่โรงเรียนเนี่ยให้ลูกนั่งเรียนกับเพื่อนที่เขาตั้งใจเรียน นั่งกับมึงแทนที่กูจะได้ฟังเฉลย มึงเอาอะไร
ตอบ 12เลย
หนึ่ง
หนึ่งครับ
โอเค
กูตอบหนึ่ง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อ่ะจริงเหรอ
สี่
รอบหน้าเราไม่เล่นอะไรแบบนี้แล้วได้ไหม กูกลัวแม่กูดูแล้วกูสงสารแม่กูอะเพราะว่าส่งควายเรียนนะชัด กูฟังแล้วก็ดูข้อหนึ่งอะน่าจะเป็นองค์รวมสำหรับคนที่เป็นคนดีแล้วอะ
ข้อไหนถูกใช่เลย
เฉลยเลยเฉลยเลย
อะไรนะมันคือข้อสี่
เฮ้ย
ฟิง
ตั้มไม่ฟังช้อยด้วยซ้ำอ่ะ
เออโจทย์ยังอ่านไม่จบด้วย
รู้แล้วรู้ไหมว่าข้อปฏิบัติห้าประการมีอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ไงย้ำจังเลยอ่ะ เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
ข้อใดหมายถึงสติ
อ่านี่โจทย์ง่ายเว้ย
ข้อใดหมายถึงสติ
อ่าข้อไหน
มึงฟังชอยก่อน
ข้อได้หมายถึงสติ
อืม
ถ้าในช้อยมีตั้มตัดออกก่อนนะโอเคไหม
เล่นเยอะอีกแล้ว
ข้อหนึ่ง
โทษ
ข้อหนึ่งความรู้ตัวอยู่เสมอ ข้อสองจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ท
อืม
อ้าวเชี่ย
ำข้อสามความระลึกได้นึกได้คุมใจไว้ได้ ข้อสี่ความรอบรู้
อ่ะกูรู้ละ
รู้ละ
ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้จริงๆ
อันนี้ง่าย
ชื่อลังเลว่ะคนเนี้ย
เฉียวอ่ะ
อู้ข้อนี้ง่ายนะ เฮ้ยอย่าดีจริง
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย
เฮ้ยจริงเอา
มึงเปิดก่อนเลย เขียนเหี้ย
อะไร
คือ
เลย
หนึ่งไง
เออ
หนึ่งเหมือนกัน
หนึ่ง
อ้าว
ไอ้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้องบอกว่าง่าย
คำตอบมันคือข้อสามอะความระลึกได้
คือถ้าเกิด
กูว่าแล้ว
นึกได้คุมใจไว้ได้
กูลังเลข้อสามเหมือนกัน
ข้อสามเลยนะ
หนึ่งกับสามมันเฉียวกันมากอะ
เออ
ความระลึกได้นึกได้คุมใจไว้ได้
เออเนี่ยหนึ่งกับสามมัน
ข้อหนึ่งอ่ะ
ความรู้ตัวอยู่เสมอ
มีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ
แล้วรู้ตัวอยู่เสมอนี่คือ ทำข้อสามไม่ได้เหรอ
มีคำอธิบายไหม
อู้ข้อนี้ง่ายนะ
มันคือสติคือความระลึกได้นึกได้คุมใจไว้ได้เลย
ก็จริงอะนะ
ความรู้ตัวอยู่เสมอคือสัมปชัญญะ
อื
อ๋อ
อ๋อ
ม เขาจะบอกว่ามีสติสัมปชัญญะ
สติและสัมปชัญญะแยกกัน
เนี่ยมึงไม่มีสัมปชัญญะ
อู้ข้อนี้ง่ายนะ ถ้างั้นเวลากูไปเตือนใครเฮ้ยน้องน้องมีสติมีสติไม่พอ น้องน้องมีสติมีสัมปชัญญะด้วยนะอย่างเงี้ย
เด็กป.5 เนี่ย
ข้อใดกล่าวถึงเสรีภาพได้ถูกต้อง
เสรีภาพ
ข้อใดกล่าวถึงเสรีภาพได้ถูกต้อง ข้อหนึ่งมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา สองมีเสรีภาพในการศึกษา สามมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพสี่ถูกทุกข้อ
อือหือ หลอกกูหรือเปล่า
ไม่กูโง่
เอาจริงนะ
กู
ส่วนใหญ่ป.5 ถ้ามันมีอันเนี้ย ยังไงก็โดน
ข่าวที่แล้วกูก็พูดเหมือนมึง
ใช่ไหม
คลิปที่แล้วอย่างนี้เลย
กูเคยได้ยินทฤษฎีว่าถ้าเกิดสมมติว่าข้อไหนที่แม่งมีข้อที่น่าจะเป็นทั้งสองข้อให้ตอบข้อนั้นไปเลย
พูดเหมือนกูเลย ผิดครับ
จริงเหรอ
ผิดสี่ข้อแล้ว
คลิปที่แล้วกูพูดเหมือนมึงเลยไอ้ที่แบบมีแบบถูกทุกข้อนู่นนี่ทุกข้อ
ข้อกอข้อกอข้อคอถูกเงี้ย
โดน ผิด ถ้า EP นี้ออกไปอ่ะคนดูพิมพ์แล้วไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้ตั้มโง่ไอ้แม็กโง่ไอ้โยโง่
บอกก่อนหน้านี้ดูไอ้สองตัวนี้ก็โง่เลยเอาไอ้ตัวใส่หมวกมาโง่กว่าเดิมอีกเยอะ
เออดีละหนึ่งสองสาม
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยกูว่าน่าจะตรงกันแหละ
เออก็ถูก
เออ
เฮ้ย
น้องคิดว่าเราจะสับสน
หน้าที่หลักของนักเรียนคืออะไร
เอาแล้ว
ข้อหนึ่งดูแลบ้าน ข้อสองเลี้ยงน้อง ข้อสามตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อสี่ช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงิน
ข้อนี้ถูกเปิดเลย
อืม อันนี้ง่ายใช่ตั้งใจเรียนหนังสือถูกต้องค่ะ
น้องสงสารเราอ่ะ แรกๆอย่างยากอ่ะ
ไม่คือตั้งคือเป็นนักเรียนเลี้ยงน้องไม่ได้เหรอ
ก็โจทย์คือนักเรียนที่ดี
ใช่เขาบอกว่านักเรียน
หน้าที่ของนักเรียน
เขา
หน้าที่หลัก
ตัดช้อยไอ้ทำงานเออถูกที่สุดสำหรับนักเรียน
ถูกที่สุดไงถูกที่สุด ถูกที่สุดตามโจทย์ ถูกที่สุดตามโจทย์
ทำงานหาเงินจริงๆทำงานหาเงินก็ทำได้นะ
อ๋อ ใช่เคยเห็นใส่ชุดนักเรียนมาขายพวงมาลัยไหม
แต่ ข้อสอบป .5 ป .5 มึงยังทำงานอะไรอย่างงี้ไม่
ไม่จริงๆอ่ะนักเรียนอ่ะสามารถหาเงินได้ อย่างวันนั้นโทรตามมานักศึกษาใส่ชุดนักศึกษามาหากูนะ
เจ็ดข้อที่เจ็ด
โอเคมา
อันนี้ใช้ความรู้นะคะ
โอ้โห
โอ้โหยากจัง
กดดันไม่มีซะด้วย
ตัวอักษรไทยที่ประดิษฐ์ใช้ครั้งแรกเรียกว่าอะไร
โหในกิฟ
ข้อหนึ่ง
ไม่น่าเป็นช่องดังนะ
อักษรขอม ข้อสองไทยใหญ่ ข้อสามไทยประดิษฐ์ข้อสี่ ลายซือไทย
ลายสือ
เออลายซือ
สือสอเสือ
สือ ลายสือ
สอเสือใช่ไหมลายสือไทย
ลายสือไทยใช่
ข้อหนึ่งแล้วนะ
ลาย
นี่กูใบ้ไปแล้วนะเนี่ย
อักษรขอม
<laughs> นี่กูใบ้ไปแล้วนะเนี่ย
เอาพี่แม็ก
แม็กรู้ข้อเนี้ย
พี่แม็กรู้เหรอ
ช้อยใหม่ขอช้อยใหม่
นี่กูใบ้ไปแล้วนะเนี่ย
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
อักษรขอม
เอ้ยแต่โจทย์มันก็ตรงตัวอยู่นะ
อืม
ตัวอักษรไทยที่ประดิษฐ์ใช้ครั้งแรกคือตัวอักษรใด
อืม เออ
แต่มันจะเป็นลายสือไทยได้เหรอวะ
เออ
หรือว่ามันจะเป็นไทยประดิษฐ์ตามโจทย์ <laughs> เพราะว่าไทยที่ประดิษฐ์ <laughs> อักษรครั้งแรกอะ
แต่อักษรไทยมาจากภาษาขอมมาก่อนนะเว้ย
ข้อแรกอะไรนะข้อแรกขอมอะ
มีดูทุกข้อมาวะ
ข้อสองอะ
ข้อหนึ่งอักษรขอมข้อสองไทยใหญ่ข้อสามไทยประดิษฐ์
เออแต่ไทยใหญ่นี้ก็เป็น
ข้อสี่
ไทยเผ่าโบราณนะ
ลายสือไทย
ข้อหนึ่งอะไรนะ
ข้อหนึ่งอักษรขอม
อันนี้น่าสนใจเหมือนคุ้น
มึงรู้จัก ไทยใหญ่ไหม
ๆไทยไม่ใหญ่ฝรั่งใหญ่กว่าเยอะ
อ้าว
โทษโทษโทษ
หมดความรู้กูไปซะแล้ว <laughs> ฉีก
เออ ขออนุญาต
เปิดเลยเปิดครบกันแล้วมา อะไรทำไมถึงตอบข้อนี้
เฮ้ย แม็กไปสี่ว่ะ
เอาอีกแล้ว
มึงก็ไม่ได้หมายความว่ากูจะถูกนะเอาจริง
ทำไมถึงตอบข้อหนึ่ง
ข้อสี่คืออะไรวะ
สื่อไทย
ลายสือไทย
อืมลายสือไทย
อ๋อ ที่เชื่อว่าข้อหนึ่งเนี่ยเพราะว่า ภาษาไทยมาจากภาษาขอม
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์
อืม ก็เลยคิดว่าเฮียไม่ใช่นะเนี่ย อ่ะตอบสี่
สี่
อ่ะกู
ที่ตัดสินใจเปลี่ยนเพราะว่าเขาใช้คำว่าอักษรไทยเพราะงั้นเขาไม่น่าจะเรียกว่าขอม
พับไปหมดแล้ว
หนึ่ง
confirm อยู่อ่ะตอบ
เพราะ
confirm จานไพรัตได้ยินเสียงก็อยู่อ่ะ
เหตุผล สูงสูง
จริง
สูงสูง
ตัวเตี้ยๆเลย จานไพรัตไง
ถ้าสมมุติว่ามึงเล่นมุกนี้เสร็จแล้วกูไปเยี่ยวก่อนได้ปะ <laughs> กูปวดฉี่ คิดว่าเป็นอ่ะน่าจะเป็นข้อสี่คือขอมจะบอกว่าขอมคือขอมเป็นรากของภาษาไทยก็จริงแต่ก็ไม่มันก็เหมือนกับอักษรญี่ปุ่นอักษรจีนเอ้ยอักษรเกาหลีที่มาจากมีรากมาจากอักษรจีนอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
กูว่าหนึ่งว่ะ
ความเห็น
กูคิดว่าไทยประดิษฐ์เนี่ยมันอยู่ <laughs> อย่างที่บอกว่ามันอยู่ในโจทย์เลยนะเว้ย
อืม
ตัวอักษรไทยประดิษฐ์ขึ้นมาครั้งแรก
อืม
คืออักษรอะไรเนี่ย ครั้งแรกเขาอาจจะเริ่มจากไทยประดิษฐ์เลยก็ได้
กูว่า ไทยประดิษฐ์อะ
เอาจริงๆมันมีโอกาสถูกทุกข้อเลยตอนเนี้ย
ไทยประดิษฐ์อะน่าจะเป็นยุคหลังๆเว้ยยุคใหม่
ทรงประดิษฐ์ตัวอักษร ลายสือไทย
แปลว่ากูถูกยังนะ
ๆถูกยังวะเนี่ยยังลังเลอยู่เลยเนี่ย
ถูกยังเนี่ย
ถูกถูกถูกข้อสี่
อ้าว
ข้อที่สี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าข้อที่สี่ถูก
เอ้าเขียนสี่ลืมเติมตรงนี้เหรอวะ
ข้อใดอยู่ในรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไป
การปกครองส่วนท้องถิ่นเหรอวะ
ข้อหนึ่ง
อืม
ไอ้ที่กินนารีกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่กิน
มึงยังไม่เสี่ยงคุก ตะคอไม่ได้เหรอวะกูว่าอะไรเฮียกูเพิ่งเปิดเองช่องอ่ะ
ข้อหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เออ
ชิบไปเรื่องแล้ว
สองกรุงเทพมหานครสามเมืองพัทยาสี่เมืองระยอง
หลอกกูเนี่ยรอฟังเสียงปากกากูไอ้สัส
โอ้ เก่งเกิน เดี๋ยวนะ
เปิดเลย หนึ่งสองสาม
ขอคำอธิบาย
หนึ่ง
หนึ่งหมดเลยเหรอ
หนึ่งหมดเลย
ก็เหมือนกันอ่ะขอคำอธิบายตอบมา
ไอ้ตั้มก่อนมั่ง
ไม่เพราะว่า องค์การบริหารส่วน
จังหวัด
จังหวัดอ่ะมันก็คือ กรุงเทพไม่ได้ใช้คำนี้ไงกรุงเทพใช้อะไรวะ
องค์การบริหารส่วนกรุงเทพ
อ่า
ไม่ใช่ เออกรุงเทพใช้อะไรไม่รู้อ่ะแต่
เออ
แต่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่ทุกจังหวัดอ่ะใช้เหมือนกันหมด ยกเว้นพัทยาพัทยาดูแล ของตัวเองจะใช้อีกอันหนึงเหมือนกัน กูเลยเดาว่าอ่ะสรุปจบที่เดาแล้วกัน
อ่า
จะได้ไม่เจ็บเยอะ
พูดไปเรื่อย
ข้อหนึ่งถูกต้ององค์การบริหารส่วนจังหวัด
เฮ้ย
คนที่เข้ามาเป็นผู้นำในท้องถิ่นต้องผ่านกระบวนการใดก่อน
อ้าว
โกงกินปะ
ชื่อเสียงอะ
อืม
สวดช้างไง
โอ้ยไปพร้อมกับสากลเลย
มามา
ช้อยมาช้อยมา
ใช่ไหม
ข้อหนึ่ง กระบวนการสอบคัดเลือก
ก็
ข้อสอง
สอบไปอย่างนั้นแหละเนาะความจริงอ่ะ
มึงก็จะเล่นทุกข้อ เหี้ย
จริงๆก็สอบไปอย่างนั้นแหละจริงๆก็ไม่เกี่ยวอะ
ข้อสอง มีเส้นสายผู้ใหญ่ค้ำจุน
อ้าวข้อนี้แหละ
โอ
สอง้
ข้อสาม ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
อือหือ
ข้อสี่เป็นพนักงานทั่วไปก่อน
โอ้โห
เอาจริงนะ ใจอ่ะจะตอบข้อสอง
อ่ะกูตอบก่อนเลยกูตอบสาม
อ่ะกูตอบสาม
ผมก็ตอบสาม
สามนะแต่ในใจกูสองนะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสามผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่คือถ้าไปถามเด็กอะเด็กก็ตอบทันทีอะ
สอง
พอมาถามเราก็แบบเฮ้ย ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายครับ
ประโยชน์ที่ได้จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคือ
คำถามหนึ่งต่อมาก
ประโยชน์ที่ได้จาก
คำถามมันจะพากูเข้าคุกทุกอันเลย
ประโยชน์ที่ได้จาก
ประโยชน์ที่ได้จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคือ
ประโยชน์ใช่ไหม
ประโยชน์ที่ได้เหรอ
ประโยชน์ หนึ่งวางระเบียบในการดำเนินงาน สองกำหนดนโยบายในการบริหารราชการ สามการรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่น สี่อนุมัติเกี่ยวกับราชการอนุมัติเกี่ยวกับเรื่องราชการ
ตอบแล้วเอานี่แหละ
นะ
คือ
ไม่เปลี่ยน
อ่ะพี่ตอบข้อสอง
ฉันตอบข้อสี่
สี่ กูเพิ่งจบโครงการเพิ่งจบไอ้นี่มา
อ้าว
เออ
เพิ่งจบโครงการนาแปลงใหญ่มาที่กูไปทำเนี่ยนาแปลงใหญ่
อืม
ไอ้เหี้ยขี้โกงอ่ะมึงมีประสบการณ์
หน้าที่ หน้าที่ของการเกษตรอำเภออบตอบจทุกอย่างมีหน้าที่แค่เซ็นไล่ขึ้นไปอนุมัติ
อืม
แค่นั้น
อ้าวเหรอ
อ่า เฉลย
เฉลยก็คือการรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่น
ฮะ
ใช่ไหมงงใช่ไหม ฟังนะ สร้างและซ่อมบำรุงถนนในท้องถิ่น สร้างดูแลและบริการสถานที่พักผ่อนที่ออกกำลังกายโรงพยาบาลท้องถิ่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ดินถล่มอุบัติเหตุในท้องถิ่น
แค่นั้น
ช็อก
ใช่
คือความปลอดภัยเหรอ
เพิ่งจบไอ้นี่มาเพิ่งจบโครงการนาแปลงใหญ่มาที่กูไปทำเนี่ย
เออ ช็อกหมดเลย
ช็อกดิ
ถามมาทุกวันนี้ถนน ปลอดภัยไหมเนี่ย
โอ้ยบ้านกูยังก็มอเตอร์คอร์ส
ไม่แล้ว และไอ้ที่แบบยื่นซองไปอ๋อไม่ไม่ผมไม่เอาอันยี่ห้อนี้ผมจะเอาอันนี้อันนี้ได้เงินทอนเยอะกว่าอย่างเงี้ย
ประโยชน์ที่ได้รับ
เออ
ที่เราได้รับ เราไม่ได้บอกว่างานของเขาคืออะไรคำถามคือประโยชน์ที่เราได้รับ
แต่เราไม่เคยได้รับก็เรียกว่าประโยชน์ได้เหรอ
อ๋อ
ไอ้นี่ไงเราไม่เห็นโจทย์
อืม
คือน้องอ่านให้ฟังแล้วเราก็ต้องวาดภาพตามเองเออจำเองมัน
จำเอาอะ
ก็
ก็เลยแบบ
คือถ้าเห็นโจทย์ทำได้
ไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่แต่อย่างน้อยคือเราอาจจะได้เห็นว่ามันมีไฮไลท์คำบางคำได้อยู่ไง
อื ม
มันยาก
อันนี้มันแบบตัวหนังสือลอยอยู่บนอากาศ
เออมันเลยตอบยากนิดนึง
สำหรับ บท ลงโทษ แหมเอามาเยอะซะด้วยอยากกินเหรอครับ
แล้ว มึงปรุงกันดีๆนะมึงปรุงหมดเนี่ยมึงก็ไม่มีกินแล้วนะ
ไปด้วย
โอเคโอเคโอเค
ทีนางไม่ต้องมาแล้วนะ <laughs> มือหนักกันเหลือเกิน รู้ว่ากูไม่กินเผ็ดก็ใส่ซะเยอะใช่
อืม
เฮ้ยกูใส่ซองเดียว
ไอ้ตั้มอ่ะ
นี่ไง
อื้อหือ อร่อยแหละ
ปึ๊บไม่เข้าปากนะมีแต่พริก
เคลือบเหรอ
เออฝืดเลยเฮีย
โอ้โห
คำสุดท้ายเอ้า
ผ่านคำหนึ่งคำสองคำสาม สักพักแม่งคำสิงใส่เราแน่ไอ้เหี้ย
คำสิง คำสิงเฉย
อ่ะแม็กปิดคลิป
ผมพริกติดฟัน
เนี่ยมีอะไรไม่บอกเพื่อนแอบไปฉีดปากมา
สายฝอ
เออ
ใส่พอ
ใส่ฟอก็ไม่บอกแอบไปฉีดปากมา
พวกพี่ว่าข้อไหนยากสุดจำได้ไหม ที่แบบว่า
เบญจวรรณ
พี่ว่าเอาอีกแล้วเหรอ
เบญจศีล แต่พี่ว่าข้อพุทธศาสนา
ยากยาก
มันยากเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ศัพท์อะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนามาเลยอะ
อืม
ใช่
แล้วที่เราเป็น
ศาสนาพุทธตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ
ไม่แต่จริงๆเราไม่ได้โง่นะแต่อย่างที่บอกอะ <laughs> ว่าโจทย์มันอยู่ในอากาศอะเราบางทีเราก็ไม่ได้แบบ
อืม แต่ถ้าเราได้เห็นตัวหนังสือ
เราอาจจะไฮไลท์คำได้ว่ามันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
วนไปวนมา
ไม่ได้โง่นะ <laughs> แม่ไม่ได้โง่นะ ถามจุ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊กควายเดี๋ยวกูถีบไปหรอก
นี่ไงมันจะคำสิงแล้ว
โอเคก็สำหรับ EP นี้นะครับโถ Channel โถ
เว้นทำไมคุณปัญญาคุณปัญญา
ช่องโถ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าส่วน EP หน้าเราจะไปทำอะไรติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยกระชับแบบมืออาชีพ
พูดถึงมาวางไว้ตรงเนี้ยเป็นลานหน้า